สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom99 สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำการกรอกข้อมูลภาษีสิงคโปร์ นะครับ จะมีวิธีการยังไงมาลองดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับก็เข้าเว็บไปที่ Google AdSense นะแล้วจากนั้นมาที่เมนูการชำระเงิน จะเจอข้อความการชำระเงินโปรดส่งข้อมูลภาษีสิงคโปร์ของคุณโดยเร็วที่สุด นะฮะจากนั้นก็คลิกที่ เพิ่มข้อมูลภาษี อันนี้ผมเคยส่งของประเทศสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับ แต่นี่เป็นของสิงคโปร์เนาะก็ เขาก็จะถามว่าเราเป็นคนสิงคโปร์หรือเปล่านะครับ เราก็ กดไปที่นี่นะครับ เพิ่มข้อมูลภาษี เริ่มกรอกแบบฟอร์ม ข้อมูลธุรกิจตรงนี้ให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดา นะคุณมีสถานประกอบการในสิงคโปร์ใช่หรือไม่ตอบว่าไม่นะครับ ไม่มี อันนี้ก็ไม่นะ ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ ไม่ต้องกรอก คุณได้รับสิทธิการยกเว้นไหมใช่นะครับ เราไม่ใช่คนสิงคโปร์นะครับ เราไม่ต้องเสียภาษี จากนั้นก็มาเลือกตรงนี้ก็ขึ้นประเทศไทยให้แล้วนะครับ เอกสารนะครับ เราให้เลือกเอกสารอื่นๆนะครับ แล้วก็กด อัปโหลดนะครับ แล้วก็จะถามว่ามีวันหมดอายุใช่ไหมเราก็ตอบว่าใช่นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ วันหมดอายุก็ใส่เป็นวันที่นะครับ วันที่หมดอายุแล้วก็เดือน แล้วก็เป็นปีคศนะครับ เสร็จแล้วกดส่งครับเรียบร้อยครับ นี่ก็จะขึ้นสถานะยอมรับนะครับ โอเคหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ